ผมไม่อยู่เพื่อนก็ตันกับเกม Rickey Rat นะครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ดู cutscene ครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกมตรงนี้มีการล้อเล่นครับไป ตอนนี้ผมเคยเล่นมาแล้ว ได้เวลาสนุกกันแล้วจ้าเด็กๆ ตรงนี้อย่าโดนรถชนนะ นี่เพื่อน เพราะเราจะตายกันเพราะว่า boss fight ฮะทำไม อะไรคือ boss fight เหรอเพื่อน ตรงนี้ง่ายอย่าตาย เดี๋ยวเอาขึ้นไปเลยเหรอว้าวจ้าอาจุบอาจุบ ทางนี้เว้ย ฮะเราจะได้ไปดูมิกกี้เมาส์กันแล้วใช่ไหมเพื่อน วันนี้เราแอบคุณครูมากันที่นี่นะ ที่จริงรอบที่แล้วเรามีคุณครูนะแต่ โอเค โอเค ตรงนี้มีประตูนะครับผม นี่เพื่อน หาทางเปิดประตู <laughs> เนี่ย โอเคเพื่อน เปิดประตูนั้นได้แล้วครับ น่ากลัวจัง ไหนหน้าที่ต่อมา ไม่แน่ใจนะครับ มีบางอย่าง Build Machine out of Mickey Mouse แต่เลือดรีทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนแมป หา area ครั้งที่แล้วนี่ผม acting เยอะเลยนะเนี่ย ครั้งนี้ผมขออนุญาตไม่ acting แล้วกันตอนนี้จะมีเสียงพูดนะครับ ฟังเอาเอง
Hello, Passer. I will not harm you. I am the original prototype for Robot Mickey. I was designed to kill, but now I am living peaceful life. I am sensing another presence. Run, run, run. Sorry about that. The conscience of the rat controlling me has some issues. I am sensing another presence here.
ฉันมาแล้วพวกแกไม่มีทางที่จะรอด เอาละขอให้โชคดี มา เฮ้ย เอาละไอ้ เอาละเอาละ ขึ้นไป ยกปัง พี่ที เพื่อนไปเป็น นายทหารจ้างกันดีกว่า อ้าวไม่แกทำอะไรลงไปวะเฮ้ยอยากให้ฉันกลับ มาอีกครั้ง
That was quite easy. You must go to the gym a lot.
มันง่ายนายไปที่นั่นต่อเลย กด โอเคเรามาถึง กันที่สถานที่มิกกี้เมาส์ เป็นอะไรไปเพื่อน R O My Nightmare Plus โอ้ ขนาดผมรู้มาก่อนนะหน้านี้แล้วผมยังตกใจได้ยังไงวะเนี่ย ผมยังตกใจได้นี่มหัศจรรย์แล้วนะ ต้องฆ่าบั๊กทั้งหมดก่อนถึงจะเปิดนี่ได้ โอเค นี่ก็ปกติดีนะครับผมจานให้แล้วกันนะ เขาไม่ชูเขาไว้อะไรสักอย่าง แกดูที่นี่เพื่อการเผือกหรือเปล่า ฉัน ไม่เชื่อ มิกกี้ ยูแทร็กโอ๊ย แล้วพวกบั๊กพวกนี้มันโอ๊ยน่าเกลียดจริงๆเลย มันจะจัดการบั๊กยังไงเนี่ยทีนี้ จัดการได้หนึ่งตัว มันยากมากครับ ตรงนี้ต้องไปด่านตรงนู้นต่อไป นี้เปิดไม่ได้ครับ ง่ายได้ง่ายมาก ตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยแล้วด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน Vending แต่ผมเต็มแล้ว ตรงนี้ต้องไปนะครับ กดออฟซูชิมะ มิกกี้เมาส์ แมชเต้ ขอบคุณมากเพื่อนได้เวลาเราไปจัดการโอ้ยโคตรอันเนี้ยมองแทบไม่เห็นเลยอะ อ๋อเพื่อนจะไปฝั่งนู้นเออจริง ไปฝั่งนู้นแล้วได้อะไรอ่ะ เอ้า ไปฝั่งนู้นแล้วได้อะไร โอ้ แม็กกี้ มิกกี้เอ้ย มิกกี้ มิกกี้ นี่ เปิดอะไรอ่ะ โอเคอย่างน้อยเรากลับไปดีกว่า กลับไปน่าจะดีกว่า เฮ้ยเราไปอัปเกรดด้วยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตฮิวก่อนแล้วกันนะ มาห้องฮิว มาชิเต้เราอัปเกรดได้ไหม เอ้ยอัปเกรดได้ ขอบคุณมากอัปเกรดมาชิเต้ได้ โอ้ จีจี อุ้ยเทพอยู่นะ โอ้ยโอเค โอ้ยเลือดผม ได้คลอเปสมา450โอ้ กอด โอ้มันมาแล้วครับมาแล้วไม่บอกว่าตัวอะไรมาแล้ว น่า <laughs> เกลียดมากตัวนี้ โคตรน่าเกลียดเลย มาแล้วครับมันง่ายมากครับที่จะ เดี๋ยวขี้โกงอ่ะ เดี๋ยว โคตรที่จะขี้โกงเลยอ่ะโคตรขี้โกงอ่ะ ฮิวไม่ได้แล้วด้วยเพื่อนฮิวเต็มมาแล้ว โค้ดตัวนี้ดีนะ เปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ไว้เปิดอะไร อ๋อไปซากศพเอาไว้เอาซากศพแต่ว่าเพื่อนผมอยากได้ซากศพด้วย มานี่มานี่ มีเหมือนตัว เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ บั๊กมันบั๊กมันบั๊กอยู่ อุ้ยเดี๋ยวนะ มันโคตรมืดแล้วก็โคตร มันไม่ได้บั๊กหรอก มันโคตร ตอนนี้คือผมจะตายอยู่แล้ว โคตรเอ้ย โคตรเอ้ย ตีนะ ตีนะ ไม่เป็นไรเพื่อน เราได้ละ ฮิวฮิวฮิว เอาละ <laughs> หมดแล้ว มีที่นี้ไหม พัก ตรงนี้ โอ้ ไม่ได้ซะด้วย เปิดอะไรอะ แล้วแต่ริเวอร์มันเปิดอะไร ฮะ เดี๋ยวอะไรเปิด อะไรเปิด อะไรเปิดเพื่อน เฮ้ย คอมพิวเตอร์ เฮ้ย ติงตรง สวัสดี
Hello there, stranger. I am the software inside of Mickey Mouse's clubhouse. I suppose you are looking for Mickey.
เย้
Someone sounds excited. I'm impressed you made it this far, considering our little infestation. Anyways, if you are looking for Mickey, let me show you the way.
Initiating security protocol. Bookshelf opening. Remember, kids.
Never trust strangers.
I need the two people.
ไปกันต่อเลยครับเพื่อน แล้วก็คอมพิวเตอร์นั่นมันคือมิกกี้เมาส์ด้านล่าง ฉันรู้ว่าพวกเราไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนและพวกเรากำลังไปที่ไหนกันแน่ ไปกันเถอะ เอ้ย มีโต๊ะอาเกต โอเคกำจัดไปหนึ่งครับ ตอนนี้อัดมา17กว่านาทีแบบไม่ตัดต่อเลยทั้งสิ้นเลย Too dark โอเค มัน dark ของจริง ผมน่าตัดเป็น2 part ไหมอะไม่น่าใช่2 part หรอก Finish Lantern เดี๋ยวนั่นเกม part อื่น อ๋อ เขาหมายถึง Finish Lantern ในเกมนี้ใช่ไหมไม่ใช่ภาค The Mimic เนาะ The Mimic ถ้าเกิด The Mimic นะ น้ำ เฮ้ย อะ โอ้ Lantern โอเค มิกกี้เมาส์ โอ้นึกว่าเพื่อน ใครก็ไม่รู้ Lantern โอเค Lantern เรากลับไปที่เดิมกันดีกว่าโอเค มีกุญแจครับ ว่าแต่ไปที่ไหนกันต่อ ไปดูโก อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค โอ้โห อะไรนั่นน่ะน่ะ โอ้โห ปีศาจเหรอ เดี๋ยวเปิดไฟให้เพื่อน ต้องห่วง โอเค เดี๋ยวเปิดไฟให้ในเป็นคนโจมตีนะ อ้าว เราต้องเป็นคนโจมตีเองเหรอ เอ๊ะ มันเป็นใครอ่ะ
Ah yes, another passenger. Greetings, I am Sir Knight of the Dungeon. I was left in this dungeon to rot after being brought here on a field trip. I'm assuming you are in the same situation, am I correct? You're trying to escape, I see. Well, I'm afraid it isn't that easy. Beyond the puzzled door there lies a watcher. If the watcher finds you, you turn to stone. It's too risky to even attempt to escape. However, if you bring me the golden cup of glow, as I shall reward you with one piece of the door.
Object finish the golden clip of ghost โอเคท่านผู้ชม เมื่อกี้คนที่ท่านผู้ชมได้ยินคำว่า CB ไม่ต้องแปลนะครับ คือใคร เป็นฮิวก่อนได้นะ ไม่ฮิวอ่ะ ฉันไปเลย โอเค รอเฮีย รอเฮีย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวไปจบคลิป โอเค ประตูเปิดโอเคได้ครับ โอเคสำหรับใครที่อยากจะดูต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยว part หน้ามากันต่อสำหรับวันนี้ ยากเปล่าอะ โอเค เข้าใจ ฟีดเบลคลีโอเค ใครอยากจะดูต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวไปหาเพื่อนมาเล่นกันต่อ แต่ไม่ใช่เพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทผมนะ เพราะผมหาไม่ได้เลยครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย